เอาวันนี้มาดูว่าวปลาหมึกกันนะครับ ตัวนี้เป็นว่าวปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกจะมีหนวดห้าเส้นนะครับ หนวดห้าเส้น ตัวนี้หางสไลด์ลมสวยนะครับนี่ มีหนวดห้าเส้นนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้านะครับ เวลาขึ้นไปข้างบนนี่ตานี่ครับตาตาจะ ตีลมนะครับปั๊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 บสวยครับ ตัวนี้เป็นผ้าร่มนะครับพับเก็บได้ เวลาพับก็ถอดไม้นะครับถอดไม้ สามารถม้วนได้เลยนะครับนี่ ม้วนเก็บได้เลย นะครับ ตัวนี้ซักน้ำได้นะครับไม้หักทุกอันเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับ เด็กๆเล่นได้นะครับตัวนี้ นี่ครับแพ็คเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับนี่ จะขึ้นดีหรือไม่ไปดูในคลิปกันเลยครับไป
นี่ครับนี่ขึ้นแล้วครับโอ้โหสวยมากครับนี่ตากับปิ๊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 บหางสไลด์ลมสวยนะครับนี่เหมือนมีชีวิตชีวาจริงๆเลยท่านใดสนใจกดตะกร้าครับ